นี่หมวดหนึ่งผมกําลังสํารวจทางตะวันออกเฉียงเหนือมีทหารอยู่จํานวน6นายยอดคงเดิม6กนายล่าไม่มีครับผมนี่หมวดสองพวกผมกําลังคุมจุด A ตรงกล่องสินค้าเก่าโอ้ผมกาลังคุมพื้นที่อยู่ครับผมนี่หมวดสามพวกผมกําลังเช็คในที่ถ้ำอุโมงค์ตรงระหว่างเชื่อม B ตอนนี้รู้สึกอากาศหนาวเย็นเจียบมากเลยนะครับผมเฮ้ยนาย เคยได้ยินในเรื่องราวในที่ทหารเคยไปบูวิหารฟาร์ไหมวะอืมเคยได้ยินอยู่นะได้ข่าวว่าทหารนี่ที่เข้าไปเนี่ยไม่รอมาสักคนเลยเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอวะนี่พวกนายพูดบ้าอะไรกันเนี่ยรู้ไหมฉันกลัวนะเว้ยเฮ้ยนี่มันเสียงผู้หญิงนี่วะใครได้ยินมันผมไหมครับนี่พลทหารประจำตัวหน่อยนะ พวกผมกำลังไปป้าข้ามอาบซาบอยู่อย่างพวกมันไว้แต่สิบบาทหารของเราจะหายไปพื้นนะครับเป็นปืนใครว่าปืงเราเนี่ยจริงนะครับหัวหน้าตอบผมได้บ้างหัวหน้าครับหน่วยหนึ่งทหารของเราสูญหายไปหนึ่งครับยอดคงเดิมเหลืออยู่สี่นายครับจากเดิมเป็นห้างได้ได้ยินกันหรือยังหัทหารหน่วยหนึ่งเราจะจุดไว้ตั้งแนวลบโดยป้องกันไว้ นี่หมวดสองตอนนี้พวกผมได้พบศัตรูที่อยู่ตรงนนหน้าของผมนะครับรูปูไม่แน่ชัดเจนว่ามันเป็นคืออะไรเพราะหมายคือมันรุนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นคอมพี้นะครับจากฐานที่บริหา,ารกอลโรมานครับตอนนี้มันมาแล้วครับตอนนี้มันเริม่มมันจมตีมาดี่แอร์แล้วครับในบทสองหน่วยกำลังเสริมมาที่หน่วยสองนะครับอมนี่คือหน่วยรถพิเศษหน่วยรถกำลังเสริมผมกำลังไปช่วยในหมวดสองขับผมหัวหน้าครับระวังครับผมนี่มันปู่บอยนะเจ้าเที่ยวตามไปตั้งหลักคอยคอยคอย ีปหรือว่าแทงมันได้ทุกอย่างเลยต้องยิงสิยืนหมดแล้วจะสุดหมดแล้วยิงสิครับยิงหัวนะกำลังยิงอยู่เดีลยวมันะยิงดียิงสิครับลู่มันขึ้นมาหัวเดินหายไปไหนหมดหัวเดินช่วยผมด้วยผมอยู่นี่นี่หัวหน้าหมดเลยนตอนนี้พวกผมกำลังปะทะกับมอมมี่อย่างดุเดือดผมกำลังหนีมอมมี่ครับมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล ไม่จริงวิท,ทยุกันเสียมาซ่งนั้เป็นไรนี้ขาได้รับใช้เพื่อชาติแลาา้วล่ะวะมาสิเจ้าบอบี่ทั้งหลายพื่เจาะพอได้ตายสอสมเกียิแล้ว้า,าอย่าไม่จริงนะวิทยุดันเสียมางักนัดถึงไม่มีสัญญาณตอบรับเลยเหรอสัญญาณขาดหา,ายนะสินะไม่เป็นไร ถ้าจะรอดมาเอามาให้ได้มาเลยม็องนี่มาพร้อมเลยเล้ามาสู้ตัวตัวร์ใช่ไมมาเลยชอบไม่ใช่หรอมาเดินจ้าผลงานที่ผ่านมา คือผลงานฝีมือแกใช่ไหมอย่ามอมมี่ผีดิบ <c oughs> ชีวิตานาคาฆ่า,าไม่ให้วันตายและนี่คอสิ่ที่เธอต้องการปะดูจะงงเจ้าไม่ให้รอดนี่คือสิ่งที่เธอต้องการปะดุพดโน้มพดไหลไปที่จุดฟ้าโลกระโดดย,ยิงให้ไม่ยั้ง อย่าชีวิตมาลงที่บาโลยังไม่หยุดยั่วไฟที่ได้อำนาจว่าเราไม่สนใจชีวิตแกจะเป็นยังไงแต่ฉันอยากให้ชีวิตแกเป็นลงนรกซะเจ้ามางกรข้ามุ่งมีคำข้าช่างกล้าหรอกพินักพวกเราไม่สนหรอกว่าแกจะทำยังไงกับทหารของพวกเราอนาคตจะเป็นยังไง